สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่แนทก็มีคำศัพท์พื้นๆที่ใครๆก็รู้จัก แต่หารู้ไหมว่าคำนี้มีหลายความหมายค่ะคำศัพท์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็คือคำว่า shower shower ที่แปลว่าอาบน้ำฝักบัวค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ you stink, take a shower. You stink, take a shower แปลว่าคุณตัวเหม็นมากเลยไปอาบน้ำฝักบัวเดี๋ยวนี้เลยค่ะคำว่า shower ที่มีหลายความหมายนะคะ เพราะว่าอีกความหมายหนึ่งของคำนี้ก็คือฝนตกปรอยๆค่ะ ยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าเราดูพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วเขาบอกว่าคืนนี้จะฝนตกปรอยๆ เขาก็จะพูดว่า there might be some showers tonight. There might be some showers tonight แปลว่าคืนนี้อาจจะฝนตกปรอยๆค่ะ และอีกความหมายหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่มีคำว่า shower เหมือนกันก็คือ baby shower. Baby shower จะหมายถึงงานรับขวัญลูกค่ะ ซึ่งถ้าจะบอกนะคะว่าเราไปงานรับขวัญลูกมา ก็จะต้องพูดว่า I went to my cousin's baby shower. I went to my cousin's baby shower แปลว่าฉันเพิ่งไปงานรับขวัญลูกของญาตินั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า baby shower ก็คืองานรับขวัญลูกค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ